กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง สุดแสนร้าย ตอนที่ 11 รัก ภายในห้องพักของโรงแรมระดับ3ดาว เครื่องปรับอากาศเดินเบา เย็นสบาย ทว่าภายในใจของเทียนหอมนั้น ร้อนรุ่ม เธอนอนคุมโปงขดตัว ภาพหญิงสาวคนนั้นติดตา ภาพคนที่สวยกว่าเธอ และที่สำคัญ ผู้หญิงคนนั้นเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ไม่ใช่เด็กสาวอายุ 17 เธอเปิดผ้าห่มออก หยิบโทรศัพท์มาดูเวลา 5 ทุ่มแล้ว น้องส้ม พี่นนท์เอง เปิดหน่อยได้ไหม เทียนหอม ลงจากเตียง แล้วเดินไปทางประตู มองลอดตาแมว เห็นชานนท์หิ้วปีกเพื่อนสนิทมาด้วย เมา ไม่ค่ะ พี่นนท์พาพี่แสนไปนอนที่ห้องตัวเองสิคะ ไม่ก็เปิดห้องใหม่ ห้องมันเต็มหมดแล้ว ชานนท์ขยับ เอาตัวสุดแสนพิงไว้ เพราะร่างสูงใหญ่ น้ำหนักเยอะ พี่มีนัด เสียงอ้อมแอม ตอบในลำคอ ทำเทียนหอมเขินอาย เมื่อเข้าใจความหมาย ก็ได้ค่ะ พี่นนท์หิ้วไปนอนอีกเตียง แล้วปล่อยไว้แบบนั้นแหละ เทียนหอมยืนรอหน้าประตู มองไปยังร่างของสุดแสน ที่ถูกเพื่อนสนิททิ้งลงบนเตียง เฮ้ย นอนดีๆ ชานนท์ยกขาเพื่อนขึ้น แล้วถอดรองเท้าให้วางไว้ข้างเตียง ทำไมถึงได้เมาขนาดนี้
มันเสียใจ
เสียใจอะไรกัน มีสาวๆคอยชงเหล้าให้ต่างหาก เลยเมาขนาดนี้
ไม่มีหรอก สองคนนั้นเผ่นหนีไปแล้ว ไอ้แสนมันอาละวาดซะน้องหน้าเสีย
อาละวาด
เรื่องที่น้องหวานเขาพูดกับส้มวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องจริง
ส้มไม่ใช่เด็กน้อยนะคะพี่นนท์ อีกอย่างพี่แสนเขาโตแล้ว เป็นชายหนุ่ม มีสาว มีแฟน หรือวันไนท์สแตนด์กับใคร ส้มไม่มีสิทธิ์ไปพูดไปว่าพี่ชายได้หรอกค่ะ
น้องส้มก็คุย ถามไอ้แสนมันเองแล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ ขอบคุณพี่นนท์ที่พาพี่แสนขึ้นมา
เออ มันก็เพื่อนพี่ ดูแลมันดีๆล่ะ
เทียนหอมเบ้ปาก ดูแลดีๆ เรื่องอะไร เธอพาร่างไปชะโงกเหนือร่าง ก้มดูพี่ชายหน้าแดงก่ำเหงื่อออกจนเปียกโชก สมน้ำหน้าแล้ว เธอพูดแผ่วเบา แล้วยืดกายกลับ เร่งความเย็นสักหน่อย แล้วมุดผ้าห่มนอนต่อ ตะแคงตัวไปทางสุดแสน ในห้องนอน มืดสลัว มีเพียงแสงจากภายนอก ให้ความส่องสว่าง เธอมองเงาทะมึนกลางเตียง นอนพลิกซ้ายขวา คงร้อนละมั้ง พลันสะดุ้ง เมื่อสุดแสนลุกขึ้นนั่ง ถอดเสื้อออกโยนทิ้ง เขานั่งนิ่ง จนเธอใจเต้นตุบตับ แซงหลับนอนไม่ไหวติง กลัวว่าพี่ชายจะรู้ว่าแอบดู แต่แล้วเขากลับลุกขึ้นยืนงนเงน ก่อนจะเปิดผ้าห่มเธอออก มุดตัวขึ้นมานอนด้วยกัน เสียงครางอย่างสบายใจ ขณะที่โอบแขนกอดเธอไว้ ซุกหน้าลงมาใกล้หัวไหล่ จนลมหายใจอุ่นจัด กรุ่นแอลกอฮอล์ปะทะซอกคอ ยี เหม็นเหล้า เธอผลักหัวเขาออก แต่สุดแสนยังยื้อ แถมรัดร่างเธอแน่นกว่าเดิม เทียนหอมจึงยอมปล่อยให้พี่ชายนอนอยู่ท่านี้ กระทั่ง ยังโกรธพี่เหรอหอม เธอเงียบไม่ตอบ ตะแคงพลิกตัวไปอีกด้าน หนีกลิ่นเหล้า แต่กลายเป็นตัวเอง ตกอยู่ในอ้อมแขนของคนร่างสูงด้านหลังแทน ลำแขนกำยำ สอดข้างใต้ศีรษะ กึ่งบังคับ ให้นอนหนุนท่อนแขนแทนหมอน แล้วขยับจนร่างของเราแนบชิดกัน แค่นอนด้วยไม่กี่ครั้ง หนูไม่ได้ถาม พี่เมาแล้ว นอนเถอะ สุดแสนยังไม่คลายอ้อมแขน เขาพาตัวเอง ซุกจมูกลงด้านหลังไทยทอย พึมพำคนเดียว เมื่อไหร่น้องพี่จะโตเสียที หนูโตแล้วนะพี่แสน แต่ตอนนี้พี่เมามาก หนูว่าพี่นอนดีกว่า ไม่ หอมยังไม่โตเลย เพิ่ง17เอง ก็ใกล้จะ18แล้ว อีกไม่กี่เดือนเท่านั้น ตัวนุ่มนิ่มดีจังเลยน้องพี่ ขอนอนกอดแบบนี้ก่อน เธอถอนหายใจ ไอร้อนจากสุดแสนกำลังทำให้เธอเหงื่อซึม จึงผละผ้าห่มออก แล้วพบว่าพี่ชายวาดท่อนขาขึ้นผ้าทันที พี่แสนขยับไป หนูร้อน แล้วพี่ก็เหม็นเหล้า เธอพลิกร่างหนี เอี้ยวตัวกลับไป ใช้มือยันอกแกร่งเปลือย แล้วจึงสังเกตเห็นรอยสักบนแผงอก พี่ไปสักมา เธอเอื้อมมือไปยังหัวเตียงแล้วเปิดโคมไฟแสงสีส้มจับพี่นอนหงายชะโงกตัวขึ้นมอง ไปสักมาเมื่อไหร่ถ้าพ่อครูเห็นมีหวังโดนยิง พึ่งสัก พูดจบกวาดท่อนแขนรั้งเธอลงนอนซบอกบนฝ่ามือลูบแผ่นหลังเล่น หายงอนพี่แล้วใช่ไหม ทำไมเงียบล่ะไม่ตอบ มือลูบเลยขึ้นมาถึงหัวไหล่ ต่อไปพี่จะไม่มีผู้หญิงคนอื่นอีก เกี่ยวอะไรกับหนูพี่แสนจะมีแฟนหนูจะไปมีสิทธิ์พูดอะไรได้ ไม่มีสิทธิ์อะไรกัน จับมือเธอวางบนทรวงอก แรงเต้นของหัวใจพี่ชายแรงจนเธอแปลกใจ หอมมีสิทธิ์เต็มๆเลย เธอขยับใบหน้าเอียงมองเปลือกตาของสุดแสนยังปิดสนิท มีเพียงปากที่เผยอคล้ายยิ้ม สิทธิ์ที่เอาหัวใจของพี่ไปไงครับคนดี พี่แสน เธอเอ่ยเรียกชื่อเขาเพียงในลำคอ พี่เมามากใช่ไหมรู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา รู้สิ ดวงตาคมกล้าขยับลืมขึ้นแล้วพลิกร่างให้เทียนหอมเป็นฝ่ายนอนหงายลงเสียเอง โตเร็วๆนะคนเก่ง พี่แกรอไม่ไหวแล้ว พูดจบสุดแสนทิ้งร่างลงนอนทับท่อนแขนพาดกลางตัวเธอไว้แล้วซุกหน้าลงซอกคอขยับจนริมฝีปากอุ่นแตะเนื้อนิ่มติ่งหู พี่รักหอมพี่จะรอนะคนดี เทียนหอมนิ่งขึงเงียบงัน ตัวแข็งทื่อเป็นก้อนหินอยู่บนเตียงสุดแสนหลับไปแล้วในที่สุดหลังจากทิ้งคำพูดระเบิดลูกใหญ่ให้เธอนอนขบคิด มือเล็กวางทาบบนฝ่ามือเขาไว้ ลูบเล่นดังที่เคยทำเป็นประจำเอียวหน้าก้มลงมองรอยสักบนอกซ้าย ตรงที่หัวใจของสุดแสนอย่างเต้นแรงแล้วค่อยขยับสายตาเลื่อนขึ้นจ้องดวงหน้าคมสันที่บัดนี้อยู่ในห้วงนิทรา หนูก็รักพี่ เพียงแต่ว่า เทียนหอมหยุดพูดเท่านั้นแล้วเลื่อนสายตากลับไปยังเพดาน กาฝากอย่างเธอ มีสิทธิ์หรือ อาทิตย์ถัดมา น้องเทียนหอม เทียนหอมและทอฝันหันกลับไปพร้อมกัน พี่จอมหนังเมื่อวานสนุกมากเลยค่ะจริงไหมหอม ทอฝันรีบพูดขึ้นกระตุกแขนเสื้อเพื่อนสนิททั้งที่เมื่อวานนี้นั่งดูหนังหวาดเสียวจะเจอพี่ชายเพื่อนรักแต่ถือว่าโชคดีที่พี่สุดแสนไม่มาจึงทำให้ไม่กร่อยจนเกินไป ค่ะ สนุกมาก วันหลังไปด้วยกันอีกนะคะ ครับ พอดีพี่ เทียนหอมมองมือของพี่จอมกำซุกในกระเป๋ากางเกงก้มหน้าเม้มริมฝีปาก มีเรื่องหรือเปล่าคะ พี่จอมเป็นอะไร พี่แค่จะมาบอกน้องหอมว่า เขาหยุดพูดไปชั่วอึดใจ ก่อนจะพ่นลมหายใจยาวอย่างคนเหนื่อยใจ เรื่องของเราสองคนคงเป็นไปไม่ได้ เทียนหอมเบิกตากว้างเพ่งมองสีหน้าซีดเซียว และนั่นรอยอะไร ร่างระหงตอนนี้สูงถึง165เซนติเมตรทำให้เธอและพี่จอมความสูงไม่ได้หนีกันมากนัก ไม่เหมือนทอฝัน เทียนหอมมองรอยเขียวปาดรอบดวงตาซ้ายและโหนกแก้ม ขมวดคิ้วครุ่นคิดก่อนจะพูดตอบกลับไป แต่เราเองก็ไม่เคยเป็นอะไรกันนะคะ นั่นแหละนั่นแหละที่พี่ต้องการบอก พี่จอมยกมือเกาหลังท้ายทอย แค่นี้ก่อนนะพี่รีบไว้เจอกันแต่ไม่ต้องทักพี่ก็ได้ ทอฝันขยับร่างไปใกล้เทียนหอม พี่จอมนี่แปลกๆนะเมื่อวันอาทิตย์ยังดีๆอยู่เลยพูดคุยจีบหอมรุกหนักแต่มาวันนี้เจอกันแต่ไม่ต้องทัก อะไรวะ เราว่าต้องมีสาเหตุแต่ช่างเถอะดีแล้ว แต่ว่าเอานาขึ้นห้องกันใกล้ถึงเวลาเรียนแล้ว ทอฝันถูกเทียนหอมฉุดกระชากให้เร่งฝีเท้า เทียนหอมหน้านิ่ง เธอคิดว่าพอรู้สาเหตุเรื่องวันนี้แล้ว เธอทอดถอนหายใจ ถ้าขืนสุดแสนยังทำแบบนี้ คงไม่มีใครกล้าจีบเธออีกแล้วเรื่องสุดแสนร้ายตอนที่12วันเกิดเทียนหอมบรรยากาศยามบ่ายคล้อยช่วงเลิกเรียนของโรงเรียนมัธยมชื่อดังประจำจังหวัดในช่วงวันศุกร์ทำให้เด็กๆวัยรุ่นวุ่นวายกว่าทุกวันปกติ กลิ่นหอมอย่างฝนหลงฤดูในช่วงเดือนตุลาคมใกล้จะปิดเทอมยิ่งพาให้เทียนหอมเดินสูดดมพลางแกว่งแขนสบายใจ ร่างระหงในชุดนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายชั้นปีที่6สวยน่ารักสมวัยรอยยิ้มระบายบนใบหน้า วันนี้วันเกิดเธออายุเต็ม18ปีเสียที หอม เทียนหอมกำลังเดินผ่านเสาธง พลันหยุดชะงัก เหลียวหลังกลับไปมอง แล้วคลี่ยิ้ม ทอฝัน เธอส่งยิ้มให้เพื่อนสนิท มองดวงหน้าอย่างคนจีน ที่กำลังยิ้มจนหยีเรียวเล็ก วันนี้วันเกิดไปฉลองที่ไหนดี ไม่ได้ ต้องรอพี่แสน พี่แสนอีกแล้ว แน่ใจหรือว่าจะมา อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่มา มาสิ รับปากแล้วนี่นา นั่น พูดไม่ทันขาดคำ สงสัยข้อความจากพี่แสนสุดหล่อ เทียนหอมยู่หน้าใส่เพื่อนสนิท แล้วล้วงโทรศัพท์ ออกมาจากกระเป๋า กระโปรงนักเรียนจีบรอบ อาทิตย์นี้ไม่ได้กลับนะ
อาทิตย์นี้ไม่ได้กลับนะ มีงานต้องส่ง
มีงานต้องส่ง ทอฝันถอนหายใจแทน เมื่อเห็นสีหน้าของเพื่อน เป็นไง ไม่มาใช่ไหม เทียนหอมมองข้อความ แล้วหดหู่ทันที รีบพิมพ์ข้อความกลับไป อย่างใช้อารมณ์ เอ๊ะ แต่วันเกิดหนูนะ
แต่วันเกิดหนูนะ
เออน่ะ
เออน่า
ไว้อาทิตย์หน้าชดเชยให้
ไว้อาทิตย์หน้าชดเชยให้
เธอมองข้อความสุดท้าย แล้วยิ่งอารมณ์เสีย เม้มริมฝีปากแน่น กดปัดหน้าจอ ไม่ตอบกลับไปอีก แม้ว่าจะมีข้อความดังเข้ามาอีกหลายข้อความ ไม่กดดูล่ะ คงเป็นข้อความของพี่แสน ไม่แล้ว สรุปวันนี้เราว่างแล้ว ไปเลี้ยงวันเกิดกันดีกว่า ขอไปเที่ยวกลางคืนบ้างได้ไหม เราอยากลองไปเที่ยวผับ คงได้หรอก มีหวังพ่อครูสถิต ตามไปเอาไม้ตีหัว ก็พูดไป เราโตแล้วนะ โตก็ยังเข้าไม่ได้ อายุยังไม่ถึง20สักหน่อย โธ่ ใช้เงินหน่อยก็เข้าได้แล้ว เอางี้ พี่ชานนท์ไง พี่นนท์ทำไม เทียนหอมเอี้ยวหน้าไปมองทันที แล้วยิ้มอย่างรู้ทัน เธอรู้ว่าทอฝัน แอบชอบชานนท์นักมวยที่ค่าย และมักฝากขนมไปให้เสมอ ให้พี่ชานนท์พาไปไง รับรองพ่อครูไม่ว่าหรอก คิ้วเรียวคันศรขมวดมุ่น คิดว่าไม่ได้หรอก ถ้าเป็นเฮียเสือคงพอได้ งั้นขอเฮียเสือเลย เฮียเสืออยู่ที่ไหนกันทอฝัน อยู่อเมริกานู่น อ้าว เดี๋ยวลองขอก่อนนะ ถ้าได้จะโทรไปบอก ได้ เราจะรอนะ ว่าจะถามเรื่องพี่แสนก็ลืมทุกที ถามเรื่องอะไร ตอนนี้เทียนหอมและทอฝันพากันเดินมาจนใกล้ประตูทางออกโรงเรียนแล้วยืนรอรถที่บ้านมารับ ทำไมพี่แสนถึงยังเรียนไม่จบสักทีเรานับแล้วก็ราว5 ปีปกติเรียนกัน4 ปีไม่ใช่หรอ ตกไปวิชาหนึ่งตอนปี3แต่มันเป็นวิชาต่อเนื่องเลยต้องรอเรียนซ้ำปี4ทำให้ช้าไป1 ปี พี่แสนอยู่คณะวิศวะคอมพิวเตอร์ใช่ปะ ใช่ถามทำไมกัน อีกหน่อยคงเงินเดือนสูง ไม่รู้สิแต่ถึงยังไงพ่อครูคงให้กลับมาอยู่บ้าน อย่างพ่อครูไม่ยอมให้ลูกไปไหนไกลหรอกเมื่อวันก่อนเรียกสถาปนิกมาที่บ้านจะสร้างบ้านใหม่เยื้องไปทางด้านหลังแต่ฉันกับป้าอุ่นเดาว่าจะเตรียมสร้างเรือนหอให้เฮียเสือ เฮียเสือจะแต่งงานแล้วหรอ ยังแฟนก็ยังไม่มี <laughs> แต่พ่อครูแกหวังไว้ว่าจะได้ดองกับค่ายสอนเพชร แล้วหอมล่ะถ้าเรียนจบแล้วต้องอยู่บ้านด้วยนะสิ เรายังไม่แน่เลยทอฝัน เรามันคนไม่มีพ่อแม่อาศัยพ่อครูอยู่พวกเขารักเหมือนลูกเหมือนน้องฉันก็ดีใจแล้วจะไปมีปากเสียงอะไรได้กันนี่ตั้งใจว่าจะสอบเข้าจุฬาไม่รู้ว่าพ่อครูจะยอมหรือเปล่าเลย อ้าวแล้วถ้าเรียนจบกลับมาต้องอยู่บ้านไม่สู้อยู่บ้านไปเลยแต่แรกไม่ต้องเรียนให้ลำบากสมองไม่ดีกว่าหรอ ลำบากสมอง <laughs> ก็จริงนะแต่คนเรามันก็ต้องทำตามความฝันหรือเปล่า เอาเถอะนะเรียนไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนั่นรถที่บ้านมารับแล้วเราไปก่อนนะแล้วเจอกัน โอเคโทรมานะเราจะรอฟังข่าวดี
เทียนหอมโบกมือให้เพื่อนรักก่อนจะเปิดประตูขึ้นรถ ใจกระหวัดถึงคำพูดที่จะลองขอพ่อครูดูในเย็นนี้ ถึงแม้ว่าที่บ้านรักใคร่เธอทนุถนอมราวกับลูกแท้ๆ ทว่าเทียนหอมรู้ตัวดีว่าไม่ใช่จะทำอะไรเธอมักเจียมตนเสมอ เธอทำตนเป็นเถาวัลย์ก่อเกี่ยวครอบครัวแสนอบอุ่นครอบครัวหนึ่งมานานบางครั้งมันก็ล้าได้เหมือนกันยิ่งต้องทำตัวเป็นกาฝากดูดกลืนทุกสิ่งซึมซับความรักอย่างที่ตั้งใจมาตั้งแต่แรกเริ่มทำให้เธอละอายใจ เธอเหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่างรถที่กำลังเลี้ยวเข้ารั้ว อาณาเขตของค่ายมวยสออรุณอันเกรียงไกรอันดับต้นของประเทศเธออยู่สุขสบายมีเงินทองใช้ นั่งรถหรู ไม่เคยต้องลำบาก เธอคิดว่าเมื่อถึงเวลาวันใดวันหนึ่ง เธอคงต้องตอบแทนบุญคุณครอบครัวอรุณ บุญคุณข้าวแดงแกงร้อนที่ราดรถท่วมหัว จะชดใช้ด้วยวิธีใดกัน เธอเองยังคงไม่อาจล่วงรู้อนาคต
เฮ้ย ไอ้แสน
สุดแสนชะงักมือขณะเปิดประตูรถหรูสีดำ
มีอะไรไอ้แบงค์ เย็นนี้หลังมอ กูต้องกลับบ้านวะ เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย พวกสาวๆเขาเรียกร้อง ถ้ามึงไม่ไป พวกน้องปี3จะไม่ยอมไปด้วย
เรื่องของมึงสิ กูไม่ได้นัดด้วย
ไอ้ห่า มึงก็รู้ว่าตัวมึงฮอตขนาดไหน หล่อรวย สาวกรี๊ด จะมาเล่นตัวทำไมวะ
กูไม่ได้เล่นตัว สุดแสนทำเสียงระอาใจ
วันนี้วันเกิดน้องกู กูต้องกลับบ้าน แค่วันเกิดน้อง น้องแก่อายุ18แล้วนี่ ป่านนี้ไปกินข้าวกับแฟนแล้ว
แฟน สุดแสนนิ้วหน้า จ้องมองเพื่อนนิ่งเงียบ จนแบงค์อึดอัด
เออ แฟน น้องมึงหน้าตาดีขนาดนั้น ไม่มีแฟนสิแปลกนะโว้ย มึงรู้ได้ไงว่าน้องกูหน้าตายังไง
น้ำเสียงสุดแสน เริ่มไม่ดี กระแทกประตูปิดเสียงดัง
ก็มึงตั้งล็อกหน้าจอไว้ รูปเด็กสาวมัธยม มึงเพิ่งเปลี่ยนรูปหน้าจอเมื่ออาทิตย์ก่อน
สุดแสนอึ้งงัน ล้วงมือในกระเป๋ากางเกง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมอง
เออ จริงอย่างที่ไอ้แบงค์พูด งั้นกูต้องรีบกลับเร็วกว่าเดิม เจอกันว่ะ เอ้า ไอ้แสน ไอ้แสน
แบงก์ก็ได้แต่ยืนเกาหัว มองรถหรู เร่งความเร็วออกจากลานจอดรถนักศึกษา ทิ้งไว้เพียงเสียงเครื่องยนต์แรงม้า กลิ่นน้ำหอมอีร้อยประจำตัว
ต้องการซื้อดีโบหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง